สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อน FC โชคดี ชาแนล ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันนะครับ ตรงกับวันที่ 16 ตุลาคมแล้วนะครับ วันนี้แอดก็มาตามฝันคุณยายนะครับ ว่าแก ฝันย้ำอะไรหรือเปล่านะครับ หลังจากที่สักครู่นะครับ แอดก็ไปหาช่างโดะ น้องหล่องนะครับ แล้วก็ คุณหน่อยนะครับ คุณหน่อยแกก็ มีคนเอาเลขมาให้แกเสี่ยงเยอะเหมือนกันนะครับ แต่แกบอกแกเสี่ยงเลขและแกเหนื่อยนะครับเหมือนแกจะฝันว่าแกต้องเดินทั้งคืนอะไรเงี้ยนะครับเนาะ โดยส่วนตัวแล้วแกก็ฝันเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวยังไงเลขของคุณหน่อยนะครับงวดนี้ เขาก็ตะโกนบอกเหมือนกัน กับงวดที่30นะครับ เดี๋ยวแอดจะเอาไปลงไว้ที่สรุปโค้งสุดท้ายนะครับ ทั้งเลขคุณหล่องด้วยนะครับ ส่วนน้องยุ้ยเดี๋ยวจะไปตามอีกทีนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังว่าคุณยายฝันย้ำอะไรกันนะครับ งวดนี้หลังจากที่ คุณยายฝันได้ตัวเลขไปแล้วนะครับ ก็ แกฝันย้ำอยู่ถึง3ครั้งเลยทีเดียวนะครับ ฝันแรกก็ฝัน ว่าเขาขี่ช้างนะครับ คุณยายเล่าว่า เห็นช้างแกก็กลัวช้างนะครับ แล้วก็ เขาก็บอกว่าไม่ต้องกลัวนะครับ คือก็เป็นคนเดิมนั่นแหละครับ ใส่เสื้อแบบเหลื่อมสีขาวแล้วก็ ผมยาวนะครับอยู่บนช้างนะครับที่มีที่นั่งเป็นบนหลังช้างนะครับ เขาก็มาย้ำเลขตัวเดิมนะครับงวดนี้ ก็ เลข323นะครับ เขาบอกว่าอย่าทิ้งเลยนะครับเลขนี้ ส่วน อีกฝันคุณยาย ฝันว่า เห็นเลขตัวนี้แหละครับ เห็นแค่2ตัวนะครับ คุณยายก็เอาเลขไป เสี่ยงใต้หมอนนะครับ ทั้ง09แล้วก็323นะครับ แต่ปรากฏว่าเห็นแค่เลข2ตัวเท่านั้นนะครับ คือ23นะครับ แกว่าเหมือนมัน สว่างจ้านะครับ เป็นสีแดงนะครับ และแกก็ฝันว่า ได้สะพายกระเป๋า3ใบนะ ในกระเป๋าก็มีเงินเยอะมากนะครับ ในฝันคุณยายฝันว่าได้เถียงแล้วก็เถียงชนะคนอื่นนะครับ แกบอกว่า เลขน่าจะเข้านะครับ ในสองตัวนี้นะครับน่าจะเข้าแล้วนะครับตัวใดตัวหนึ่ง แต่ที่ฝันย้ำในความฝันนี่ เหมือนแค่มาย้ำแค่ 23เท่านั้นนะครับ อีกเลขหนึ่งที่คุณยายฝันนั้นเขาไม่ได้มาย้ำนะครับ คือเลขที่เขาเขียนให้ก็คือ323เนาะ แล้วก็มาย้ำ ขี่ช้างมาย้ำอีกนะครับ มาย้ำตัวเดิมเลยนะครับบอกว่าอย่าทิ้งเลยนะครับ ยังไงเพื่อน FC ก็ ติดไว้หน่อยนะครับ ส่วนอีกเลขหนึ่งคุณยายก็เสี่ยงแต่ว่าไม่ได้ย้ำเลขนี้เลยนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวแอดจะไปอีกหลายที่นะครับก่อนที่จะสรุปโค้งสุดท้ายนะครับ เพื่อจับสัญญาณดูว่า ตัวไหนเข้าบ้างนะครับ ว่าตัวไหนจะมานะครับ เอาละครับวันนี้ก็ต้องอวยพรให้เพื่อน FC ทุกท่านโชคดีนะครับร่ำรวยร่ำรวยนะครับวันนี้สวัสดีครับ